อ่ะเทียบสัดส่วนครับ147 ปอนด์อิหร่านกับอเมริกันครับมาดูกันครับ
เปิดเกมลุยกันทั้งคู่ครับถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยต่างชาติครับ ไม่มีมาเต้นอ้อยอรอดูชั้นเชิงรอดูท่าที ใส่กันเลยครับแอรอนสับไปแล้วครับ
ต้องเดินนี่ต้องระวังนะครับแอรอนครับพาฮามนี่ประเภทอาวุธหนักแรงครับดูครับโอ้โห
โอ้โห
ไม่ทันขาดคำครับ โอ้โดนหมัดบวกครับแอรอน
ต้องสะบัดศีรษะคลายความมึนงงก่อนครับหนักจริงๆครับของเขาหนักครับพาฮาม
โอ้หนักจริงครับหนักจริงเอาใจเย็นใจเย็นครับแม่ยังนับไม่ครบ8ครับแอรอนบอกได้จานได้ครับ โอ้เปิดแต่หัววันเลยครับแอรอนโดนแล้วครับ
แม่เร่งสิครับแบบนี้ครับพาฮามบอกอยากเก็บงานเร็วครับ
โอ้กอดไว้ก่อนครับแอรอนกอดไว้ก่อนครับบอกอย่าพึ่ง น้องใจเย็นครับ
แห่3ยกนี้ขอให้ใช้เวลาให้คุ้มหน่อยครับ9นาทีอ้าวตีเลยครับพาฮามเริ่มรัดมาตีแล้ว แม่ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันครับ
แอรอนบอกอย่าไปไหนครับขอกอดก่อนครับ ผมไม่แน่ใจว่าสตินี้เต็มร้อยหรือยังครับแอรอน
ต้องใช้หมัดยับครับยันไปก่อนโอ้โหแข้งขวามาครับพาฮาม
โอ้โหแต่ละดอกนี่ศอกอีกครับ โอ้แกเป็นมวยต่างชาติที่อาวุธมวยไทยครบเครื่องจริงครับพาม
ตอนนี้ต้องอยู่ในโหมดตั้งรับก่อนครับไอรอนแซคคอน
ขอกอดหน่อยครับ โอ้พามไม่เอาด้วยครับ
มาแล้วครับแข้งขวาครับเตะฝังมาครับพาฮามโต้คืน โอ้โหมาทั้งหมัดมาทั้งศอก โดนถีบหน้าต่างหาก โอ้น่าจะยังมึนอยู่เลยครับไม่มากก็น้อยครับไอรอนแซคคอน นี่เผลอๆนี่ดีไม่ดีต้องระวังก้านคอด้วยนะครับ
โอ้ย แกจะสับศอกครับ
ก็ผ่านขึ้นลมมรสุมมาได้นะครับไอรอนแซคคอนครับ
โอ้น่าจะพอตั้งตัวได้แล้วครับแอรอนเริ่มเดินสาวหมัดใส่แล้วครับ
อัปคัตสวย โอ้เดินคอครับจะเอาคืนแล้วครับไอรอนแซคคอนครับ มวย3ยกที่นี่นี่1นับเท่ากับ1แต้มนะครับที่เสียไปครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาครับ2ยกเหลือๆ
โอ้ ยโดนถีบหน้าอีกครับโอ้ โอ้พาฮามนี่พิส่งรอบตัวจริงๆครับ
โอ้โห โอ้ปากคอนี่แตกยับเลยนะครับไอรอนแซคคอนต่อยลำตัวดีครับ ต่อยคืนเหมือนกันครับพาฮาม ปักศอกอีกโอ้โหโหยพิสงรอบตัวครับนักชกจากอิหร่านรายนี้ แลกวงในการตี
เอาเลยครับ
อะไรครับอะไรครับผ้าประเจียดผ้าประเจียด
เอาพาประเจียดครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ <laughs> เอาโดนถีบหน้าอีกแล้ว โอ้ถีบหน้าเก่งจริงครับพาฮาม
ช่วงขาแกยาวด้วยนะครับเอาป้ายหน้าครับดันไว้ดันไว้ดันไว้ โอ้โหตอนนี้เริ่มจะลุยแหลกแล้วครับพาฮามครับเปิดเกมบุกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ต่อยได้ทั้งสองสไตล์ครับทั้งบู๊ทั้งโอ
โอ้ย
้ย โอ้ต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับครับพาฮามมีงัดศอกครับโอ้ อารอนเปิดตำรารับแทบไม่ทันนะครับ
ต้องเอาคืนครับยังไงก็ต้องเอาคืน มาแล้วครับหมัดแต่ว่ายังติดบังเอามีโต้คืนเหมือนกัน
งัดศอกครับโอ้ โอ้จะสับศอกไม่โดนครับ
โอ้อาวุธลับที่ต้องระวังเลยครับศอกของพาฮาม ตอนนี้เปิดเกมบุกตะลุยเลยครับแอรอนซักคอนครับ
จะเล่นวงในครับ ตีเข่า โอ้ก็ยังไม่โดนนะครับ
ต่อยลำตัวครับ โอ้โดนถีบห้น้าอีกแล้ว
โอ ย เอาสองทีติดครับโอ้โห โอ้ใจคอแกนี่ โอ้สับศอกอีกครับพาฮาม
เล่นงานลำตัว สั้นกว่าก็ต้องลงทุนเลยครับแอรอนซักคอน โอ้เหนื่อยครับวันนี้ ไปต่อครับ go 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 เสียงพี่เลี้ยงฝั่งไหนไม่ทราบครับ เข้ามาหมัดขวา โอ้ยได้หุกซ้ายครับไอรอน จิ้มลำตัว แม่เปลี่ยนแผนมาเล่นงานลำตัวแล้วครับเอาโดนสวน
โอ้ ยโดนหมัดสวนครับ
แม่สวนแต่ละทีนี่ได้เฮได้ลุ้นเลยครับ
โอ้ยถีบหน้าอีกแล้วครับ ทีเป็นแยบเลยครับ โอ้โหหน้าหงายตลอดอะสู้วงในครับอ้าว มีอ่อนหรือเปล่าครับพาฮาม
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้จะตัดขาครับกรรมการยังไม่เบรกครับ โอ้แกก็พยายามติดวงในเลยครับไอรอนกะจะตีให้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
โอ
โอ้ยเต็มรักครับเต็มเลิฟ
้ย
ป้าไปทีนึง
โอ้พยายามจะสาวหมัดไม่โดนครับอ่ะ โอ้เลือดกำเดาก็ทะลักอะครับแอรอน
อีกแล้วครับโอ้โหถีบแม่นจริงๆครับพาฮาม วงในก็ป้องกันดีครับ ก็อยู่ที่ไอรอนแซคคอนแล้วครับ ต่อยลำตัว ต้องเข้าให้ถึงตัวครับลงทุนหน่อย แต่ว่าผลลัพธ์มันหอมหวานครับ
จริง โอ้แต่พาฮามนี่ไม่ปล่อยให้แอรอนเข้าถึงตัวครับจิ้มแยบครับสกัดลบวนดูครับมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห มาอีก
ไอ้ที่เลือดทะลักนี่น่าจะมาจากถีบนะครับถีบเข้าบริเวณสันจมูก
โอ้โหเร็วด้วยครับสายตาก็ดีครับพาฮาม โอ้
หลุดมายังมี back kick ครับ ยับมาจิ้ม 1-2 โอ้ตอนนี้เป้าหมายเดียวของแอรอนซาคอนก็คือต้องเดินต่อยให้ยุบให้ร่วงเลยครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
งัด
ปักศอกอีก
โอ้อารอนเอายังไงดีครับกับชีวิตครับอ่ะ โอ้เดินไปก็โดนครับโอ้เข่าลอย
โอ้ถ้าต่อยแบบนี้เข้าทางของพาฮามครับ ต้องเข้าถึงตัวให้เร็วกว่านี้ครับแล้วก็ไปลุ้นวงใน แต่กว่าจะเข้าถึงตัวนี่ <laughs> มันก็ต้องโดนแล้วครับ หมัดขวามา
อัปคัตครับโอ้โห หลากหลายจริงๆครับพาฮาม กดมา อ่ะตีได้ไหม ไม่ได้ครับเอ้า
โอ้โห
โอ้ย มันไม่ใช่การถีบหรอกครับมันเป็นลักษณะเตะเสยๆครับคล้ายๆเครนคิกครับ
โอ้โดนจนไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับ ลูกเตะลูกถีบหน้าของพาฮาม ทุกอย่างอยู่ที่ใจครับไอรอนสคอนครับ ใจยังสู้อยู่ โอ้ก็ต้องไล่หน่อยครับตอนนี้พาฮามนี่ปิดเกมแล้ว ชกแบบทรงตั้งรับครับแม่แกถีบเป็นยับเลย งัดศอกอีก
แหม มียั่วครับมียั่วแอรอนครับแหม โอ้แต่แอรอนแกก็ ใจร้อนไปหน่อยครับ จะกดมาตีครับกดไม่ลงครับ
โอ้โหเตะเฉียวหัวไปนิดเดียว
จะก้านคอเอาครับ อ่ะติดมุมครับอารอนจะทำอะไรได้ไหมช่วงท้าย โอ้แกยังจะสะบัดศอกใส่ครับ แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับเป็นดาวรุ่งเปอร์เซียครับวัย19 ปีครับพาฮามเกรติมาเคครับ